สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้พี่รัฐนะครับก็จะมารีวิวหูฟังไร้สายนะครับยี่ห้อ ONIKUMA T18 นะครับที่เป็นรูปทรงคล้ายกล้องนะครับเขาเคลมมาว่าเสียงดีมากแล้วก็เบสดีเหมาะกับการเล่นสตรีมมิ่งหรือเกมหรือการฟังเพลงดูหนังผ่อนคลายมาก ลักษณะตัวเครื่องนะครับก็ดีไซน์ที่ออกแบบมาสวยงามมากนะครับผมนี่ เหมือนตัวกล้องเลยนะครับนี่ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย จะมีรูปนกฮูกอยู่ข้างบนนะครับผมข้างบนก็จะมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่นะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขอเปิดฝาดูให้ดูก่อนนะครับ เปิดฝามาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่อันนี้คือชาร์จเต็มนะครับ นี่คือชาร์จเต็ม อุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะเป็น นี่ครับผม นี่อันนี้สายสำหรับคล้อง เจ้า ตัวหูฟังนะครับผมทำมาจากซิลิโคนอย่างดีนะครับ สีน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลอ่อนๆนะครับ นี่ สีนวลๆเทาๆนวลๆแล้วก็มีหูให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่ สำหรับบางคนหูเล็กหูใหญ่ก็มีหูให้เปลี่ยนสำรอง พร้อมกับ ที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จแบตก็เป็นแบบใหม่นะครับแบบ Type C นะครับนี่ แล้วก็มีคู่มือมาด้วยนะครับ นี่ครับผมคู่มือ คู่มือส่วนใหญ่เราได้มาเราก็ไม่ค่อยอ่านกันนะครับเราก็ลองทำกันไปเลยนะครับผม จากเท่าที่สัมผัสดูที่ร้านนะครับผมเสียงดีมากนะครับเปิดเพลงฟังก็เพราะมากนะครับ และที่สำคัญคือถูกใจคือมันเป็น สไตล์รูปกล้องนะครับคลาสสิกไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ สายชาร์จก็เป็นสายชาร์จไดซีนะครับพอดีพี่ ซื้อ iPhone 15 มาก็คืออยากจะให้มันเป็นสายเดียวกันหมดนะครับไม่ต้องวุ่นวายเปลี่ยนสายนะครับ อันนี้ใครชื่นชอบก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับพี่ซื้อมาจาก มาบุญครองนะครับผม สวยงามนะครับ สไตล์เก๋ไก๋นะฮะ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว หูฟังไร้สายยี่ห้อ ONIKUMA T18 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ เดี๋ยวไปนอนฟังเพลงกันนะครับ